สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านมาชมตัวนี้นะครับเป็นเกียร์มินินะครับ เกียร์มินิเกียร์ขนาดเล็กเกียร์สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับเอาไว้ใช้กับ รถมอเตอร์ไซค์คนพิการก็ได้นะครับ เป็นเกียร์ที่ มีการอัตราทดนะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ อเนกประสงค์ก็ว่าได้นะครับหรือจะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะครับที่เป็นเกียร์ตัวนี้จะใช้แรงไม่เกินหกแรงม้านะครับเกินกว่านั้นไม่ดีนะครับเพราะว่าเฟืองเขาเล็กเพลาเล็กนะครับเพลาสิบเจ็ดมิลตัวนี้จะอยู่ประมาณสิบหกมิล นะครับ สิบหกมิลสิบห้ามิลครึ่งนะครับด้านนี้ยี่สิบมิลนะครับด้านออกกำลังยี่สิบมิลนะครับ ออกกำลังยี่สิบมิล นะครับ สภาพ โดยรวมนะครับ มีขายึดนะครับมียึดสามรูก็ได้หรือยึดสี่รูด้านล่างก็ได้นะครับตัวนี้จะเอาไปออกกำลัง นะครับ ก็อัตราทดนะครับอัตราทดที่ ที่เราเช็คมาแล้วนะครับก็คือถอยหลังนะครับ เราหมุนกลับกับเฟืองนะครับกลับด้านถอยหลังอยู่ที่ยี่สิบรอบ ต่อหนึ่งนะครับยี่สิบต่อหนึ่งด้านนี้ยี่สิบด้านนู้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ เกียร์สองหรืออยู่ที่สิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดรอบ ต่อหนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับสิบหกรอบต่อหนึ่งอันนี้เกียร์สิบหกอันนี้สิบหกรอบอันนี้ต่อหนึ่งเราลองผลักไปนะครับเดินหน้านี่นะครับ กดมาก กดมากไปก็เลยนะครับตรงนี้เราผลักแค่พอดีนะครับ นี่นะครับเกียร์ถอยหลังนะครับยี่สิบต่อหนึ่งนะครับตัวนี้ ยี่สิบต่อหนึ่งตัวนี้ชุดนี้เราทำมาสำหรับสเตอร์นะครับใส่สเตอร์มอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นสเตอร์ ร่องหกฟัน ที่เป็นสิบเจ็ดมิลสิ่งนี้หกฟันยี่สิบมิลนะครับ ตรงนี้เวลาใส่ท่านก็ต้อง เอาตัวแป้นรองแล้วขันน็อตติดนะครับเพื่อยึดติดริมนี้นะครับ หรือจะวางตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะครับและใช้น็อตจี้นะครับตรงนี้ท่านต้องหา วิธีการเอานะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่เข้าไปสุดและใช้ตัว แป้นล็อกขันเลยก็ได้นะครับอันนี้ขันติดได้เลยส่วนอันนี้ต้องหาตัวน็อตจี้นะครับเพื่อขันน็อตกับรูข้างๆน็อตนะครับ ตัวนี้ยี่สิบ แล้วก็มาดูเกียร์สองนะครับ เกียร์ว่างเลยมานะครับนี่เกียร์สอง นะครับสิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับสิบเอ็ดต่อหนึ่ง นี่เกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่างแล้วก็เกียร์หนึ่งหรือ slow นะครับก็คือ จะเรียกเป็นเกียร์ก็ได้นะครับเรียกว่าเร็วช้าก็ได้เพราะว่าเดินหน้ามีแค่สองอันมีเร็วกับช้านะครับอันนี้ช้านะครับสิบหกต่อหนึ่ง สิบหกต่อหนึ่งแล้วก็ว่าง แล้วก็ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลังเลยนะครับยี่สิบต่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับอัตราทดดีมากนะครับตัวนี้กำลังสูง ตัวนี้เราเติมน้ำมันเกียร์ไปให้แล้วนะครับมีน้ำมันเกียร์เสร็จเรียบร้อย นะครับรูเติมน้ำมันเกียร์อยู่นี่นะครับเปิดดูตะแคง หรือเปิดเติมใช้หลอดใช้สายยางเติมเข้าไปนะครับ ก็นำมาให้ดูนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับรถเอ่อรถที่ เรียกว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แปลงใส่พ่วงข้างหรือ ใส่ สามล้อนะครับ ทำเป็นสามล้ออยู่แล้วนะครับแล้วไม่มีเกียร์ถอยนะครับเวลาถอยลำบากนะครับก็ใช้ชุดนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ ถอยลำบากนะครับ เดินหน้ามี slow เรียกว่าเกียร์ slow เกียร์ปกติเกียร์ slow นะครับตัวนี้ เกียร์เพื่อเพิ่มกำลังนะครับ เราอาจจะทดสเตอร์นี่เพิ่มนะครับหรือทดสเตอร์เพิ่มได้นะครับเอาไปต่อไปแปลงเอานะครับ ก็คำนวณอัตราการทดเอานะครับ ตัวนี้ก็คือ ถอยหลังยี่สิบต่อหนึ่ง เดินหน้าสิบเอ็ดต่อหนึ่งและสิบหกต่อหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับท่านก็ลองไป หาวิธีทดเอานะครับ ที่ดีของตัวนี้ก็คือหลักการก็คือต้องการถอยหลังนะครับสำหรับคนที่ต้องการเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็หรือรถทุกน้ำหนักเยอะนะครับเวลาเราถอยลำบากนะครับเราก็ใช้ตัวนี้มานะครับหรือจะเอาไปใช้กับตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะดัดแปลงได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะนำเสนออุปกรณ์แปลกๆเหล่านี้มาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ